หลอกผู้ชมตั้งแต่แรกเลยดิ
อ่า
อ๋อเนี่ยนะ
เออ ไหนบ้านอ่ะ
อันนี้ทำ
อ่ะอยาก
อันอันนี้ อันนี้เป็นแหล่งพักผ่อนเป็นบ้านเขาเรียกว่าอะไรดี มันเป็นบ้าน
อ๋อ
บ้านพักตากอากาศ อ่า
บ้านพักตากอากาศ
ไหนอ่ะ
ใช่ใช่เวลาเวลาปลีกวิเวกอ่ะ
ผมไม่น่ารีบโดดลงมาเลย
อยากยุ่งกับใครก็จะมาอยู่นี่แหละ แล้วก็ยืนปล่อยตัวไว้เนี่ย นั่งดูหน้าจอเฉย
นั่งอยู่หน้าจอ โอ้โตครับ
เนี่ยเวลาเครียดๆมา
ครีเอทีฟมากครับ
เวลาโดนด่าว่า เออเป็นตัวแลนก็จะมาที่นี่กัน
ค่ะ
<laughs>
เฮ้ยดูดิเหมือนเหมือนราชาเปล่า
ว่าแต่เรื่องยังยังไม่จบนะ <laughs> ขนาดแอดมินยังโดนด่า
โอ้ดูดิเดินบนรั้วเดอะแมทริกเดินบนรั้ว
ฮะ
ผักนะ
เฮ้ยขึ้นไปวิ่งบนรั้วอ๋อได้ได้ได้มันมีที่ยืนอยู่นี่หว่า
นี่เห็นไหมเดอะแมทริก
คือรั้วรั้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตก เดี๋ยวมันจะเบิร์ดแม็กทิกไม่ออก
รั้วนะฮะที่มันกระโดดขึ้นไม่ได้นะฮะรั้วมันจะมีความสูง หนึ่งจุดห้า นะฮะ หนึ่งจุดห้า บล็อกนะฮะ
ถูก
ก็เราก็เลยกดกระโดดไม่ได้แต่เห็นอย่างนี้มันมันแค่มันแค่บล็อกบล็อกกว่าๆเอง แต่เรากระโดดไม่ได้
ป่า ป่าแถวหน้าถางมาก
ใช่
เดี๋ยวว่างๆมาช่วยถางป่าเลย
อ่ะทุกคนมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ย
นี่
หาวิวดีๆถ่ายรูปหน่อยใครเอากระดูกมามั่ง
กูกูไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยกูเอากระดูกมา
งานนี่งานเนี่ยทาจะถ่ายวิวตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยทีพีผมขึ้นไปหน่อย
ถ่ายวิวยืนบนรั้ว
เอ้ยอาร์ตวิ่งขึ้นมาสามสองหนึ่งชีสมองกล้องหน่อย
ไม่ทันแล้วอ่ะ ไม่ทันเลย
แชะ แชะ
มา
แชะโอ้เอากระดูกไหม
อ้าวไม่ใช่หมา
ไม่ไม่ไม่ก็ชูสองนิ้วมาสองนิ้ว
นิ้วสองนิ้วชูไงมีนิ้วมีนิ้วเดียว
ก็นี่ไงนี่ไงกระดูกสองนิ้ว
นิ้วด้วนอ่ะ
กระดูกมันเหมือนสองนิ้ว
นิ้วด้วน
พี่จะสั่งนิ้วอ่ะ
นิ้วด้วน
กูมีอยู่นิ้วเดียวอ่ะเนี่ยนะถ้าเกิดไม่ได้ถืออะไรกูมีนิ้วเดียวสองนิ้วสองนิ้ว
ไม่ครับไม่ครับเป็นปอลิโอ
เออมันมันด้วน
นิ้วก่อน
นิ้วด้วน
สตีฟเป็นปอลิโอ
โดนตัดมือ
เราจะไปไหนอ่าหมดหรือยังฮะท่านแน่ท่านนะ
หมดละหมดมุกละ
ปอลิโอเดินได้
หมดมุกแล้วนะ
ไปหมดมุกแล้วมันมีสาระกัน
ไปดูไปดูกิวไหมดูกิวคนอื่นไหมไปย่องดูกิวคนอื่นดีกว่า
อ๋อกิวเออไปดูกิวกิวกิว
อ่างั้นงั้นเปล่าเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่แป๊บนึง
ไปย่องถ้าไปย่องขับไปครับ
อ่ะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิวนะฮะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เอ่อแอดมินทำไว้ไอพานอกเอ็กทำไว้
สำนัก แผ่นแผ่นนอกนะฮะท่านแผ่นนอก
อันนี้ อันนี้เป็นบ้านมันเอง แต่มันไม่ใส่อะไรเลย
ทำไมบ้านทุเรศเนี่ยฮะ
บ้านท่านแผ่นนอกแผ่นซอกแผ่นออกแผ่นนอกเอ็ก
ทำทุกอย่างอลังแต่บ้านทุเรศมาก
ถูกต้อง ไป
เอ้ยตกนะ
โอ้เย
เฮ้ยชาวล็อกต้องกระโดดสูงสูง
ไปเลยนะ
เฮ้ยเป็นชาวล็อกก็ต้องกระโดดสูงฮึด กรอก
จอ
สปาวกันเถอะ
พาไปเจอสปาว
เออ VIP Zone
แล้วมีเออมี วี ไอ พี โซนด้วยจำได้
แต่จำไม่ได้แล้วมันไปทางไหนสปาวก่อนแล้วกัน
อ้าวคุณ คุณลุง
เราเราไปสวนสนุกได้ไหมอ่ะ
ลังลุงท่านพาหลง ไอ้นะ
ผมจะ
ลุงหลงลุงหลงไปได้
ไปสวนสนุก
ถ้าจะเป็นวี
จะเอาสวนสนุก
ไอ พี ต้อง donate donate สามร้อยบาทสามครั้งใช่ไหมฮะถึงจะได้ถาวร
จะไปปะล่ะ VIP Tower
อ่าใช่
ว้า
เฮ้ย
อ่าไปไปไป
ใครวะ ใคร
เสียงเสียงอะไรเอ่ย
ตกใจ
builder builder builder
พิมพ์ พิมพ์ warp
โอ้
ทีมทีมงาน
ไปดิ
โอ้
warp
อ๋อ
โอ้
ตอนนี้
ทีมงาน
new ศูนย์หนึ่ง
อัดคลิปอยู่นะครับ
T slash warp เหรอ
warp new ศูนย์หนึ่ง
นี่รายการ จี โอจี
เราจะไปไหนก่อนฮะ
warp หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ warp ไม่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
new new ศูนย์หนึ่ง
อะอ๋อ new new ศูนย์หนึ่ง
ใช่ผมวาร์ปไม่ได้
เอาเฮ้ยที่ขุดเพชร
<laughs>
เฮ้ยมาละมาละ เอา
วัดวัดยังไง
โอเค warp ครับ slash warp
วัดเขียนยังไงอ่ะ
เอา
ยอมรับเลยว่าส่งอังกฤษ แหมเลยอ่ะ
<laughs>
ดับเบิลยู เอ อะไรนะ
You
เขียนว่ายังไงนะ วาร์ปอะไรนะครับ
you do not access that to that command
เออใช่ฮะ ไม่ได้ฮะเพราะผมไม่ใช่วี
ดับเบิลยู เออะไรนะวาร์ปอ่ะ
ไอพี
อ่ะไม่ได้เหรอ
ผม
ผมไม่ใช่วิปผมไม่ใช่วิป
ไม่ได้อ่ะ
เออเดี๋ยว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 ลากมาเดี๋ยวลากมาเดี๋ยวลากคอมา
ล่ามใครล่ามให้หน่อย
เย้
อ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์จุด
หนึ่ง
อ่ะจุดจุดจุดมา
จุดไปแล้วนะ จุดจุดจุดมรณะ
ให้หลายจุดเลย
จุดมา
จุดจุดจุด
ให้หลายจุดเลย
เอาเอาเอาเฮ้ยไหลเร็วเฮ้ยไหลเร็ว
ให้มันมีจุดจุดจุดแจมอ่ะอย่าไปห่วงให้จุดแจม
มินผมขออาหารหน่อยหิวจะสุดแล้วนะ
นี่บ้านใครวะ อ่าอันนี้อ่าอันนี้ออฟฟิศของท่านอาซากานะฮะ จำได้เคยมาเดินเล่นอยู่บ้านออฟฟิศท่านอาซา
ฮะ
ว้าไปผมยังอ่ะแอดมิน
ก้าเนี่ย เขามีปอเต้า
เอาทำไมไม่มาวะ
มาละมาละ
มาแล้วเหรออ่ะต่อไป
แล้วเหรอ แอดมิน
เอ้ย
ต่อไปใครต่อไปใคร
ผม
นี่คือ
เอ่ อ
อ๋ออ๋อแหลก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 
แล้วดีๆอย่างเงี้ยผลแผนการขยายน่าจะยิ่งใหญ่
เอ
อ๋อนี่ Creeper Tower
เป็นนะเอาเอาจุดใหญ่เอาเอา
เครดิตลูวิคุง
เฮ้ย
เอาเฮ้ยบล็อกนี่ไง
อ๋อนี่ไปเอาลูวิคุงมาเนี่ยเลย เก็บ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 
มันเร็วอ่ะ
แป๊บนึงฮะ
แชทอะไรกัน
อาซา
ทำไมของผมผมอยู่ที่เดิมอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ
เดิมอยู่เลยอ่ะ เอาจุดเอาจุดไป
เอาจุดไป
<laughs> ส่งจุดไป
เอาชีพหายอีกแล้ว
<laughs> ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ เตรียมจุดเตรียมจุด
จุดนี้แอดมินจะโดดมิน แอดมินสังเกตเห็นจุดไหมเนี่ย
อ่ะ
เห็นจุดไหมเนี่ย
เร็วอ่ะ นิวอะไรวะหนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ อะ เอ้ย ไปไหนแล้ววะ
ทีมงานผู้ตัดเงินเดือนเลย
นิวอะไรอะนิวศูนย์หนึ่งเหรอ
นิวศูนย์หนึ่งฮะนิวศูนย์หนึ่งจำได้
ตัดเงินเดือนเลยพี่
ผมยังไม่ได้วาร์ปเลย
แป๊บหนึ่ง
เอาให้ผมด้วยนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวนึง เอาไปเอาสัญลักษณ์นี้ไปแทน
นะ
ไปเอาไปแทน
มายัง
ยังเลยอ่ะ
ผมไปเลย
สัญลักษณ์กูล็อก
ผมยังไม่ไปเลยอะ
มาเหรอ
เอาจุดไปกิน
ทำไม ทำไมมันทำไมมันไม่มาวะ
ที พี เกนาอาร์ต แล้วก็ชื่อท่า
รู้อย่างเดียวคือทำไม
พิมพ์แล้วนี่
ทำไม Creeper Town อันนี้มันตกมาเยอะเลยอะ
มายัง
ยังเลยอ่ะ
ยังครับ
สามรอบปะเนี่ย
อยากได้ปลาหมึกย่างไง
เราต้องใจเย็น คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สมบูรณ์แบบ
จะคุยอะไรกันนักหนาเนี่ย อย่าเพิ่งกดพิมพ์แชทดิ
เฮ้ย
อ๋ออันนี้มัน
หลุด
อัดรายการอยู่ครับ
หลุดเหรอ
เจอเซเว่นเจอเซเว่น
หลุดเหรอ
ฮะ ผมหลุดเดิม
แล้วละใครแล้วใครไม่หลุดพิมพ์มาอีกทีดิ
เรื่องเรื่อง
จะได้ว่ามา
ไอพัดไม่หลุดอ่ะ
เรื่องรอเดี๋ยวดิมึงออกเข้ามาอยู่นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพิมพ์อะไรกันนักหนาเนี่ย
กูเจอเซเว่นแต่กูไม่มีอะไรเลย
อาพาซ่า
น้องสตรีมอีกแล้ว
อันนึงมานึง เพิ่งผมผมยังไม่นั่นเลย
มันคือปัญหาอะไรกัน
เออวันนี้แปลกมากเลยปกติไม่เป็นอย่างนี้ ออนกันห้าสิบคนยังไม่แหลกเลย
มันแหลกเพราะเราไปเอช
นะครับโหลด
แซด ห้า เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบแล้วว่าใครใครผลิตยาบ้า
<laughs>
เออ
เอิ่ม
ก็ตั้งกฎไว้เลยว่าห้ามวางวงจรแต่ถ้ายังมีคนวางอีกแล้วก็ตัดวงจรทิ้งไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพัดพัดพัดเงียบๆไปเรื่องวางวงจรเนี่ยกูกำลังจะวางแผนจะวางพอดี
อะไรอ่ะแฮกกิ้ง
จะทำเครื่องผลิต cobblestone ไว้ใต้ดินซะหน่อย
ได้ทำได้ดีมาก อาทัสซ่า
อ่ะผมมาแล้ว
อ่ามาละจุดๆมาด้วย
ผมมาละ
ตอนนี้เป็นแทน
อาพัท
จุดจุดจุด
มึงจะทำที่อะไรโพ
อ้าวก็เขาบอกให้เอาจุดมา ผมงง
อยู่นี่แล้วจะเอาจุดมาทำ
ไป ไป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 กิวของไอเอนนท์ปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
อ่าอ่าโอเค
เรามา วี ไอ พี Zone ก่อน
มาแล้วอ้าวเฮ้ยหน้าจอดำอย่างเงี้ย
จ้ะ
แต่ให้รู้วิ่งผมวิ่งมาถึงกิวไอนนท์แล้วอ่ะ
อ่าต่อไปใคร
เหรอ
ต่อไปใคร
ต่อไปผม